พี่ตู
หลังจากมื้อเที่ยงผ่านไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ นะครับลาบพนาศูนย์นะครับ เท่าที่เห็นนะครับ
ขนาดนั้นก็ได้ 1,000
นะครับ ตอนนี้เขากำลัง ลงขันกันอยู่นะครับ ตอนนี้
ลงขันค่าอะไรครับเนี่ย
จ่ายค่าอาหารครับ
อ๋อวันนี้เรากินฟรีนะครับปลายางครับวันนี้แอคชั่นรัวข้าวครับ ทีมแอคชั่นรัวใจได้อยู่
จังตังอยู่ครบ
อิ่มจังตังอยู่ครบ
เดี๋ยวนี่ของหนูของใครอ่ะ
ยังครับยังมีอีกเยอะครับยังมีอีกเยอะ
ไม่ต้องแย่งกัน
ยังมีอีกเยอะยังไม่ต้องแย่งครับนี่มียังมีเยอะครับ ยังมีอีกครับ ยังมีครับเอ็กซ์รัวยัง
ค่าเบียร์นี่ไงเดี๋ยว
ก็เราอาหารกันไง4 คน
60คนละ60 บาท
แล้วนกมีทอน
แล้วคุณจิ๊บรู้ไหมครับว่าทำไมเขาถึงจ่ายกันวันนี้
อ๋อผมรู้ครับปลารวมครับ
อ๋อ
สู้เราไม่ได้ครับ
เหรอครับสกอร์เท่าไหร่ครับ
เมื่อกี้ผมจำไม่ได้
7-4ครับ
7-4เลยครับ
อ๋อโหครับ
ของปลายาง7ตัวนะครับ4ตัวนี่ของแอคชั่นรัวแอคชั่นรัวมาตั้ง10คนนะครับ
และเป็นหน้าที่ลูกพี่เลยต้องมานั่งรวบรวมตังค์
อันนี้เรา
โทษครับ หนูเอาปลาที่เขามาชั่งไม่ทันมาโชว์หน่อยได้มีกี่ตัว นี่เราถือว่าเขาแข่งมาเยอะเราเลยอ่อยให้ใช่ไหม
ใช่
ให้เกียรติเขาหน่อย
ให้เกียรติเขาหน่อยเรามีปลา5ตัวเราไม่เข้าชั่งเนี่ย
ให้เกียรติเขาหน่อยแต่จะเริ่มเกลียดกันเอง
พี่กบทอนมา40เนี่ย
ในการที่เขามือก็โยน
หลังพวกเงินดอลลาร์เปล่า
ใช่ป่ะ
เงินไทยมีไหม
เพราะว่าทำไมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปก็ได้นะอีก3ไม้
คอนเป็นสแตมเซเว่นได้ไหมพระเอก
โอ้โหอีก3